อะไรเนี่ย โอ้โห เกินเงินรางวัลก้อนโต สองพันหกร้อยสี่สิบแปด ได้อยู่นะจ๊ะ สำหรับทุนหลักร้อยหืมดูตัวคูณ อืม นี่ นี่คูณสิบสี่กัน
One two three คาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะคาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะคาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะคาถานารุโตะอา
ฮัลโหล สวัสดีจ้าวัยรุ่นทุนน้อยทั้งหลายวันนี้มาอยู่กันในช่อง Cat Movie นั่นเองนะจ๊ะทุกคน เออ เรามาอยู่กันในเกมแมวหรือเนโกะนำโชคของค่าย พี จี วี เขานะจ๊ะอ่ะ เรามาดูอัตราการ bet กันก่อนเลย ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่ง สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย มาดูตารางการจ่ายกันต่อจ้าอ่ะ หน้า scatter หน้าวาย แมวทองแพงสุดนะจ๊ะ ต่ำสุดเลขสิบเออ หน้าเกมจะเป็นประมาณนี้ กรอบเงินเข้า combo เป็นกรอบทอง เข้าอื่นก็จะเป็นตัววาย อ่า หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ สัญลักษณ์ scatter สี่ตัวหมุนฟรีสิบรอบ เกมนี้สามารถซื้อ feature ได้ด้วยนะจ๊ะ อ่า มาเรามาลุยกันดีกว่า วันนี้น้องแคทพกเงินมาที่เท่าไหร่ ร้อยหกสิบ bet สิบกันไปเลยวันนี้ วันนี้มาเริ่มกันที่ bet สิบกับทุนหนึ่งร้อยหกสิบนะจ๊ะ อ่ะ เรามา อ้าว เรามาลด bet ดีกว่า เราจะไม่เล่น bet แบบโหดนะ เราจะมาห้าก่อน ห้าแล้วก็ไปสิบ เออ อ่ะ มา เราก็จะปล่อยไหลไปที่สามสิบไม้เหมือนเดิม สามสิบไม้เหมือนเดิมเป็น step มันเป็น step ของเขานะจ๊ะ อื้อหือ คนเรามันต้องมีแบบว่าเทคโนเทคนิคกันหน่อย เทคโนเทคนิคกันหน่อย เพื่อความเฮงความปัง อือหือ แบบนี้จุกๆแค่ดอกแรก แค่ดอกแรกก็มาแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บอกแล้วว่าเขาต้องมีเทคโนเทคนิคเทคใจ อื้อหือ หวานฉ่ำพัดเอ้ยพัดใจมาหรือเปล่า อื้อหือ แหม่มแบบเต็มแผง แหม่มแบบล้างหน้าล้างใจไปเลย ล้างหน้าล้างใจไปเลยพัดเอ้ยพัดใจก็มาต่อนะจ๊ะ อื้อหือ เกินไปไหมเนี่ย เงินรางวัลก้อนโตจบจบกันไปเลย จบจบกันไปเลยที่เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบสี่นะจ๊ะ แบบแล้ว บอกแล้วว่าจบจริง อ่า ไป bet ยี่สิบกันเลย ไป bet ยี่สิบกันเลย ข้ามไปเลย bet สิบเราไม่ไล่เราขึ้นยี่สิบ เราขึ้นยี่สิบเพื่อให้เรื่องเงียบ และจบไว จบไวก็คือเราได้ถอนนะคะทุกคน อ้าว ยังไงเน็ตไม่เป็นใจนะจ๊ะ เน็ตไม่เป็นใจเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า จ่ายค่าเน็ตทุกเดือนนะ ทุกเดือนจริงๆ เกินไป เกินไปไม่มาเลย เกินไปเน็ต โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ขัดโชคขัดราบ อื้อหือ อือหือจุกจุกวายจุกจุกวายสามแถวบอกแล้ว บอกแล้วว่าของจริงแมวกุแมวใจเนี่ยอ่าซูชิมา ซูชิมา อืมมาอือหือ อือหือ เงินรางวัลก้อนโตหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่กับเป็นยี่สิบคือมันต้องได้มากกว่านี้ทุกคนหรือว่าเราลบอ้าว scatter มาแล้ว สี่ตัวกันไปเลยมาแก้ตัวหรือแก้มือหรือยังไง เงียบอยู่ เงียบมาแล้ว พัดเอ่ยพัดใจต่อนะจ๊ะ สวยสวยสวยๆแบบหวานๆไปเหลืออีกเจ็ดหมุนไป อย่าได้รอช้า อย่าได้รอช้า เรามาเริ่มกันละ เรามาเริ่มกันเลยอีกห้าหมุนคูณหกไปละก็ยังเงียบกริบ เกินไปไหม หวานหวานซูชิ คูณสิบ scatter มาหรือเปล่าโอ้โห ถ้ามาอีกก็ฟรีในฟรีอ่ะทุกคนอีกสองตัวอ่ะมันเรามาก้อนโต แปดร้อยสามสิบแปดโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยฟรีเกม อะไรกันครับเนี่ยฟรีเกมมา scatter scatter ไม่มา ไม่มาก็เก็บตัวคูณไปที่คูณสิบหกแล้ว นี่มันคูณสิบหกแล้วคูณสิบแปดแล้วก็ยังไม่มาก็ยังเงียบอยู่ โอ้โห โคตรว้าว โคตรว้าว bet ยี่สิบจบที่เท่าไหร่เก้าร้อยหกสิบแปดว้าวจัดโอ้โหไม่ถึงกับว่าคุ้มอือหือแตกนอกแบบนี้ มันมาให้ข้างนอกนะทุกคนเกมฟรีไม่ให้มันให้ข้างนอก ให้ข้างนอกก็ยังดีก็ยังได้กำลงกำไรกันบ้าง อ้าวเงินรางวัลก้อนโตก้อนใจกันเลยดอกนี้ ก้อนโตก้อนใจกันไปเลยคุณพี่ มา mega แล้วเงินรางวัล mega ไปเลย super mega ไปเลยที่หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้านะจ๊ะ มาเพิ่ม bet ไปที่ bet สี่สิบให้มันรู้ไปเลยว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม เออเออ อ่ะคำเตือนนะจ๊ะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีน้องแคทไม่แนะนำนะจ๊ะส่วนพี่ๆเพื่อนคนไหนสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย น้องแคทปักไว้ให้เรียบร้อยเข้าง่าย เข้าง่ายมากอันนี้คือแบบว่าสวย สวยมากจะชี้จะใจ ลง ลงลงไหม อะไรเนี่ย โอ้โหเกินเงินรางวัลก้อนโต สองพันหกร้อยสี่สิบแปด ได้อยู่นะจ๊ะ สำหรับทุนหลักร้อยดูตัวคูณ นี่ นี่คูณสิบสี่กันไปเลยจบที่ จบที่ super mega หรือเปล่านะ super mega สี่พันหกร้ ร้อยสี่สิบแปด โอ้โหสำหรับวันนี้น้องแคทก็พอใจแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ บาย
One two three คาถานารุโตะอาบุจาโบอาบุจาบะคาถานารุโตะอาบุจาโบอาบุจาบะคาถานารุโตะอาบุจาโบอาบุจาบะคาถานารุโตะอา